สวัสดีครับแฟนเพจกฤษดาทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับพัตเตอร์นะครับแล้วก็พี่ตองหนึ่งนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสอง Kitsadagoodcar พี่หนึ่ง
ครับ
วันนี้เรามีรถรุ่นอะไรมานำเสนอกันเห็นลงมาเมื่อกี้เลย
วันนี้ วันนี้เราจะมีรถ Lexus นะครับตระกูล Lexus นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับหน้าใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นปี
อ่า
สองพันสิบเจ็ด นะครับ
อ่า
อี เอส สามร้อย เอส นะครับ
วันนี้มาในราคา
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท
โอ้โห
ผมชอบอย่างครับ Lexus นะตัวใหม่ๆเขาจะออกแบบมานะครับ
ต่างจากตัวเก่ามากเลยนะผมว่า
เขาจะ เขาใช่ครับเขา
ยิ่งใหม่ยิ่งสวยนะ
เขาจะออกแบบมาทรงนะครับออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ
อืม
สามเหลี่ยมนะครับดูจากไกลนะครับ
เขาจะชอบใช้มุมเป็นมุมหมดเลย
ถูกต้องมุมสามเหลี่ยมนะครับเหมือน
นี่เห็นไหม
เหมือนมุมแมลงอะไรประมาณนั้นนะครับหรือถ้าดูกันอีกอย่างหนึ่งก็
ใช่ คือเหมือนเป็นแบบว่า
มันมันมันดูได้หลายแบบอะ
มันเหมือนกับว่าเราเห็นแล้วละปุ๊บแล้วเรารู้เลยว่าเนี่ยคือ Lexus หน้าของ
ใช่
Lexus ท้ายของ Lexus แน่นอนนะฮะแล้วก็ไฟหน้านะครับของเขาใช้เป็นเหมือนเดิมเลยไฟ แอล อี ดี นะครับผมแต่ว่า
แต่ว่ามันจะมีลายเส้นนะครับ
ใช่แต่ว่าเขามีหลายดวงนะข้างในเนี้ยเขาไม่ใช่แบบดวงเดียวแล้วเป็นหลอดนะ
แอล อี ดีเป็น ใช่ นะไม่ใช่ครับมีลายดวง
ใช่เขาเป็นหลายหลายดวงเลยอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะครับอันนี้คือแม็กเดิมเดิมเลยที่มากับรถนะครับผมเป็นสีเทา hyper ตัดกับสีเอ่อมันจะทำเป็นเหมือนมีมิติ เห็นไหมสวยงามนะครับตัวนี้อ่าให้ดูท้ายนะครับเพราะว่าสีดำของเขาเนี่ยตัดกับเอ่อด้วยวัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นโครเมียมซะส่วนใหญ่นะครับด้วยสีดำมันก็เลยทำให้ดูแบบตัวรถเด่นขึ้นนะครับ
ใช่ มันให้ดูแบบพรีเมียมขึ้นนะครับให้ดูมีราคาหรูหรานะครับ
อืม อันนี้คือบอกอีกทีนะมันเป็นตัวท็อปสุดนะครับ
ใช่ครับ
ท็อปสุดเนี่ยภายในจะสีดำนะครับตัวนี้
นี่
พาไปดู
เออ
ภายในกันดีกว่า นะครับที่ใช้นี่
อันดับแรกเลยคุณน้องมอเตอร์ดูพรมก่อน
โห
ม่านหลังคาเนี่ยพรมหลังคาเนี่ย
เป็นกำมะหยี่
มันไม่ใช่ใช้แบบเหมือนของรถทั่วไปนะ
อ่า ถูกต้องครับ
มันจะนิ่มแล้วก็ละเอียดมากนะครับ
โหคือแบบเหมือนกำมะหยี่แบบละเอียดละเอียดเลยนะ
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆพวกหนังอาคานาร่า นะครับแต่ไม่ใช่นะครับแต่ดูนะละเอียดมากแล้วแบบ
ใช่ คืออันนี้ข้างในคือเขายังสภาพดีอยู่นะ
ข้างหลังถือว่าข้างหลังนี่ผมว่าไม่ช้ำเลยนะแสดงว่ารถคันนี้นะครับลูกค้า
ไม่ช้ำ เหมือนขับเหมือนนั่งแค่ข้างหน้า
ลูกค้าซื้อมาใช้เองขับเองอ่ะ
เออ เหมือนขับเองนะครับ
ไม่ไม่ได้มีคนขับให้นะครับเนี่ย่
ใช
เราดูไล่จากลักษณะเบาะนะครับเดี๋ยวผมจะลงเปิดกระจกลงนะครับคุณน้องมัตเตอร์ครับเปิดกระจก
อืม
ฝั่งซ้ายลงหน่อยอ่านะครับตากล้องครับพี่ตากล้องครับดูนะครับดูเบาะข้างหลังนะครับนี่นะครับยังตึงเปี้ยอยู่เลยนะครับ เป็นเบาะที่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับของเบาะนะแล้วก็เบาะหนังยังตึงนะครับ
อ่าฮะ ครับ
วิ่งได้นะครับเส้นสีขาวนะครับเนี่ยผมว่าไม่มีใครนั่งจริงๆนะคุณน้องพัตเตอร์
<laughs> แล้วก็ส่วนประตูเนี่ยข้างในมันจะเสริมใยพวกโครงเหล็กนะครับมันมันจะมันจะหนามันจะหนานะครับเวลาเราปรับกระจกมันจะได้แค่นี้
ใช่ครับ ถูกต้อง
Lexus เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีแผ่นรองเขาเรียกว่าเหมือนที่วางแขนขนาดใหญ่นะครับผมเพราะว่า ด้วยออกแบบมาให้คนยุโรปด้วยนะครับ เนี่ยเวลาเราขับเราจะลักษณะแบบวางแขนแบบนี้นะครับผม
ฝรั่งฝรั่งชอบทำ
อ่าฝรั่งฝรั่งเขาชอบทำด้วยด้วยสรีระที่เขาใหญ่กว่าคนเอเชีย
เขาใหญ่
นะครับเขาก็จะขับแบบลักษณะนี้นะครับผมเนี่ยมันจะสบายเลยแต่พอมามาเป็นที่คนเอเชียใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ห้องโดยสารที่ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างคือ ลงตัวการออกแบบของเขาคือลงตัวเลยไม่มีไม่มีชิ้นส่วนหรือวัสดุตรงไหนที่ทำทำออกมาได้แบบไม่ดีเลยเนาะพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
สมบูรณ์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วตรงนี้นะครับอ่ะเห็นไหมเขาก็ซ่อนไว้
เปิดเปิดเปิดสลูปหน่อยครับกระจกเปิดหน่อย
อ่ะ
เราเปิดม่านไม่พอครับเราต้องเปิดให้แสงมันเข้ามาด้วยเพราะตัวผมดำ
อ่ะ
นะ
อ่ะให้ให้ดูอยู่
โอ้ยในกล้องสว่างเหรอครับโอ้โห
ในกล้องสว่างใช่ไหมอันนี้คือซันรูฟอันเดิมนะครับจากโรงงานนะ
นะ ต้องขอบอกท่านลูกค้าก่อนนะครับตัวพรีเมียมจะมีนะครับที่พักแขนนะครับข้างหลัง
อ่า <laughs>
เป็นปุ่มกดนะครับดึงลงมานะครับนี่นะครับเป็นปุ่มกดนะครับสามารถปรับเสียงได้นะครับสามารถเปิด
อ่า อ่า สั่งการจากข้างหลัง
วิทยุได้นะครับเปิดปรับ ความความเย็นของแอร์ได้นะครับ
อุณหภูมิ อืม
แล้วก็ยังมีช่องนะครับเก็บของนะครับข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่
ใช่
นะ
เก็บของมีค่ากระเป๋าใบเล็กของผู้หญิงอะไรเงี้ยครับเก็บได้
ตัวนี้ โล นะครับ Lexus นะครับโลโก้คมกริบไม่มีตัวหนังสือขาดแม้แต่นิดเดียว
สุดจริงๆนะ เอ้ยเดี๋ยวขอจุดเด่นของเขาหน่อยกับโหมด Eco แล้วก็โหมดสปอร์ตของเขาเนี่ย พี่หนึ่งรู้ไหมว่าสมมติว่าเราปรับโหมด Eco เนี่ย การทำงานของอ่าไม่ใช่แค่การทำงานของเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับเนี่ยถ้าเราหมุนมาทางซ้ายเนี่ย มันเป็นการทำงานของโช้คช่วงล่างต่างๆด้วยนะครับแล้วถ้าเราปรับมาโหมดสปอร์ตเมื่อไหร่เนี่ยหน้าจอมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
ใช่ ใช่ครับ นี่นะครับ
ถูกต้อง
ให้ดูนะครับว่าทุกอย่างนะครับของเดิมนะครับพวกกิฟต์นะครับพวกหมุดต่างๆนะครับยังดูสวยงาม
อืม
น็อตนะครับไม่เคยแกะ
ไม่มีชนแน่นอน ไม่คันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะครับ
อ่าน็อตไม่เคยแกะนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับบอกได้คำเดียวนะครับลูกค้าที่น่ารักส่วนฝาฝาปิดเครื่องนะครับก็จะบ่งบอกเลยนะครับว่าเป็น
อ่า
Lexus นะครับไฮบริดนะครับก็มีสัญลักษณ์นะฝาโปร่งนะครับดูนะครับบุกันความร้อนนะครับนี่ของเดิม
ไฮบริด ยังอันเดิมนะ
ไม่เคยเปลี่ยนแต่มีติดฟงติดฝุ่นนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้
อ่า ใช่แล้วครับ
นะครับ
ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะอันนี้เป็นรถพรีเมียมนะครับนี่ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าขับและน่า เป็นเจ้าของนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นตัว BMW ห้าสองสาม ไอ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินแต่ว่าพี่หนึ่งรู้ป่ะ เครื่องยนต์ของ บี เอ็ม เนี่ยการขับขี่ของเขาอะไม่ได้กินน้ำมันเลยนะ บี เอ็ม ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับตัวนี้ได้สูงสุด สิบห้า สิบหก กิโลต่อลิตรเลยนะ
สวยไหม
คันนี้จริงๆไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากดีกว่าคันนี้เพราะว่าแบบมันลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของไฟหน้า
ใช่ครับ
นะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะช่องลมด้านหน้านะครับที่ใหญ่แสดงถึงสัญลักษณ์ของ
รถรถมา
บี เอ็ม นะครับนี่คือจริงๆอะตัว
คือต้องมีทุกคัน
ต้องมีทุกคันนะด้านข้างเนี่ยของ บี เอ็ม ส่วนใหญ่มันจะปิดหมด
ใช่
มันจะไม่มีช่องเว้าให้ลมออกนะครับเขาก็เลยทำเนี่ยเห็นไหมด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยมันปิดหมดมันไม่เหมือนตัว
เนี่ย
M Sport ไงถ้า M Sport มันก็จะมีคีบตรง
ใช่มีคีบ
อ่ามีคีบ
ให้ให้ลมเข้าลมออกนะครับเดี๋ยวขอบอกราคาก่อนนะครับคุณน้องพัตเตอร์
ให้ลมเข้าเบรก อ่า
ราคานะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ห้าสองสาม ไอ ขอขายในราคานะครับวันนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทราคาไม่ถึงล้านคุณได้ขับบี
นะครับ ไม่ถึงล้าน
เอ็ม โฉมใหม่
ซีรีส์ห้าด้วย
เออ
ไม่ใช่ห้าสองศูนย์นะห้าสองสามนะครับห้าสองสามนี่ก็รองจากห้าสองแปด
ห้าสองสาม ถูกต้อง
นะตรงนี้นะครับจะเป็นลายไม้นะครับสีนะครับสีเข้มหน่อยนะครับสีออกโทนสีดำเลยแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ก็อย่างที่ทราบนะครับ บี เอ็ม ภายในเขาก็จะเน้นไปทางแบบ classic car อยู่แล้วถูกไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
เขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนคอนโซลเขาจะไม่ได้เปลี่ยนมากเขาจะเหมือนเหมือนกันแทบแทบแทบจะทุกรุ่นนะ
ใช่ หลายคนนะครับสงสัยว่าแล้วเปิดแอร์ปิดแอร์ยังไงนะครับคุณน้องพัตเตอร์ครับกดให้เขาดูหน่อยนะครับกดที่ใบพัดนะครับใบพัดอันเล็กอ่ะ
อ่าเนี่ยอันนี้ก็คือ
อ่ากดกดได้หมดเลยครับแล้วมันก็จะดับเองนะครับ
อ่าเนี่ยมันจะดับเอง
อ่าแต่ถ้าเรากดฝั่งนี้
นะแต่แอร์เขาจะแยกนะเขาจะไม่ใช่แบบอ่ะเราเปิดข้างเดียวก็ได้นะ
ใช่ อ่าใช่
บี เอ็ม เนี่ยแอร์เขาจะเป็นแยกเลย
แล้วก็ปรับอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ
ใช่
เบาะของซีรีส์ห้านี่ใหญ่จริงๆนะสร้างมาเพื่อคนขับเลยนะ
ใหญ่ครับ อืมเพราะว่ามันมันแบบใหญ่เลยอะใช้คำว่าใหญ่เลยดีกว่า
เพราะว่าข้างหลังนี่ถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบายนะแต่ว่าซีรีส์ห้านี่เหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อคนขับกับคนนั่งข้างอ่ะมาดูนะครับมือจับข้างหลังครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ
ครับ อืม อ่ะฮะ
มือจับนะครับรถ บี เอ็ม นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราใช้อายุมันครบแล้วนะครับห้าปีตัวนี้นะครับกดลงไปนะครับจะเริ่มนิ่มนะครับจะเริ่มเสียที่มือจับเนี่ยจะเริ่มเหนียวเพราะบ้านเราอากาศร้อน
อ่ะฮะ อ่ามันจะละลาย
แต่นี้นะครับเราจัดไม้ใหม่ทุกอัน
อืม
นะถือว่าลูกค้าก็เปลี่ยนไม้ใหม่หมดเนี่ยก็ถือว่าลงตัวนะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเองอีกนะครับนี่ครับตัวมือจับนะตัวนี้มีม่านนะครับคุณน้องบัตเตอร์มีม่านด้วยนะม่านนะครับใช้ดึงกับมือนะครับมีทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม
นะครับรถคันนี้ก็ถือว่าภายในนะครับสีเป็นสีเบจนะครับ
อืม
ซึ่งต้องรักษาดูแลรถค่อนข้างจะดีเพราะไม่งั้นมันสกปรกนะครับคุณน้องพัตเตอร์
ครับผม
ในราคานี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับสามารถกู้แบงค์ได้เต็ม
ครับ
นะครับเป็น ห้าสองสาม ไอ เนี่ยสามารถกู้แบงค์ได้เต็ม
อือฮึ
ผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ สองหมื่น แล้วกันนะครับถ้ากู้เต็มนะครับห้าลูกปีผ่อนตกอยู่เดือนประมาณ
อ่า ประมาณนั้น
สองหมื่น นะครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างบนรถนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ใช้ได้หมดนะครับไม่มีแตกไม่มีหัก
อ่าเกียร์ Tiptronic นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะ คือแบบว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปดูข้างหน้าทีให้เห็นเลยนะครับว่าการปรับโหมดการปรับองศากี่เซนต่างๆนะครับ นี่นะครับ
นี่
การเซตนะครับ
ครับผม
จะขึ้นบนหน้าจอ
อ่า เราจะเขาจะบอกเลยนะ เราสามารถเช็คได้เลยว่ายางเราพร้อมไหมนะ น้ำมันเครื่องพร้อมหรือเปล่านะครับ เราจะมาเช็คตรงนี้เลย เราไม่ต้องไปแบบเหมือนรถญี่ปุ่นใช่ไหมที่แบบไปเปิดฝากระโปรงเช็คอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เราสามารถเข้ามาเช็คบนรถได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างก็คืออยู่ในโอเคหมดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้พัตเตอร์แล้วก็พี่ตองหนึ่งนะครับ
<laughs>
ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ